สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้อยู่กับเรานักปั่นออนไลน์และเว็บสบายเก้าเก้าเหมือนเดิม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งและอีกครั้งเนาะ วันนี้เราจะมาแนะนำเกมในหมวดสล็อตเนาะ เราเข้ามาในที่ห้องสล็อตแล้วเราก็เลื่อนดูเนาะ วันนี้ที่เราจะมาเล่นก็คือ ค่ายเกม SlotXO เนาะ มีคนแนะนำเรามาว่า SlotXO เนี่ยเขามีเกมเยอะ เกมในเนี้ยชอบแตกดีเราก็จะไม่พลาดนะเพื่อนๆ เราจะพาเพื่อนๆมาสุ่มเกมเล่นกันเนาะ สามเกมจุกๆไปเลยเพื่อนๆวันนี้เนาะ อ่า สามเกมเกมแรกที่เราจะเล่นนั่นก็คือเกม นี่เลยเส้าหลินเนาะ เส้าหลิน วัดเส้าหลินหรือเปล่านะ โอ้โห ครั้งแรกจะแตกไหม เรามาลุ้นกันเลย แหม่ไป ไปกันเราวางเงินเดิมพันเส้าหลินไป ยี่สิบบาทนะเพื่อนๆนะ เบ็ดละ ยี่สิบ ไปเลย จุกๆไป สามสิบ สปินเนาะ มาดูกันว่าจะได้ไหม รางวัลใหญ่จะแตกไหม โอ้โห วัดเส้าหลินนี่เขามี เขามีนักรบเยอะเลยนะเพื่อนๆ โอ้โห แหม โอ้โห จะแตกนะคะพระอาจารย์ไม่ได้เนาะ ไปเลยเพื่อนๆ ไปต่อไปต่อ โอ้โห ขึ้นไหมขึ้นไหม โอ้ยังไม่ขึ้น เมื่อกี้ไม่ก็จะได้ไหม แหม ก็ยังนิ่งๆอยู่นะ โอ้ โอ้ โอ้โห ยังเนาะ ยัง ยังไปต่อไปต่อขึ้นไหม ไม่ขึ้น เพื่อนๆก็เข้ามาเล่นได้เนาะ ในหมวด โอ้โห เพื่อนๆได้มาแล้ว ได้มา อืม ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เมื่อกี้ได้มารางวัลใหญ่ ไปต่อ ไปต่อ เพื่อนๆเข้ามาเล่นได้เนาะ อยู่ในห้องสล็อตนะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็เข้าไปเลือกในห้องดูเนาะ แล้วก็เข้ามาที่ค่ายเกม SlotXO ตัวนี้เนาะ โอ้โห ไป ไปต่อ ยังนิ่งๆอยู่นะ จะแตกไหม จะแตกไหม แหม่ โอ้ ขึ้นมาละ ขึ้นไหม แหม ก็ยังนิ่งๆเนาะ อืม ไปต่อ ไปต่อ โอ้โห ไป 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 ไปได้ไหม ได้ไหม นี่ขึ้นมาแล้วเพื่อนๆ แหม ได้มาร้อยหนึ่งเนาะ วินมาหนึ่งร้อยเมื่อกี้ เป็นไงต่อไปต่อไป แหม่ อือหือ ไม่ได้นะเพื่อนๆ แหม่ ยังนิ่งๆเนาะ เกมเศร้า เกมเส้าหลินนี่เราลงเบ็ดที่ ยี่สิบ เนาะ แต่เพื่อนๆจะลองมาไต่เบ็ดดูก็ได้นะ จากหนึ่งไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยอะไรก็ได้ แต่เราจะลงเบ็ดเดิมตลอดเลยเนาะ ยี่สิบ ครั้งนี้ มา สามสิบ สปิน แหม ก็ยังไม่ค่อยแตกเท่าไหร่เนาะเพื่อนๆ วันนี้เราอาจจะไม่มีดวงกับเกมนี้เนาะ อ่ะได้ไหม ขึ้นไหม โอ้ยังไม่ขึ้น แม่ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมต่อไปเลยนะเพื่อนๆมาลุ้นกันว่าเกมต่อไปที่เราสุ่มมานั้นจะเป็นเกมอะไรเนาะ ไปไปลุ้นกันดีกว่า มาต่อกันเลยเนาะกับเกมนี้ Zodiac แม่นางราศีเนาะเพื่อนๆมาแล้วมาแล้ว ราศีไหนจะขึ้นเนาะโอ้โหครั้งแรกก็ได้มาเลยสามสิบห้าเนาะเกมนี้เราจะลงเบ็ดที่สามสิบเนาะยาวๆสามสิบสปินไปเลยเฮ้ยเพื่อนๆมาดูนะ ว่าราศีไหนจะขึ้น และ ได้ไหมได้มาสิบบาทโอ้โหขึ้นนะขึ้นเกือบทุกตาเลยนะนี่ แม่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหวินแล้วเพื่อนๆ อืมไปเรื่อยๆเลยนะ แม่ โอ้โหเมื่อกี้ เมื่อกี้นี่มันอะไรกันโอ้โหมันจะมีแบบนั้นอีกไหมนะ โอ้โหได้ไหมได้ไหม ยังนิ่งๆอยู่นะ แม่ไปต่อไปต่อ เราจะเล่นให้เพื่อนๆดูเนาะว่าเกมไหนแตกดีเกมไหน แตกไม่ดี <laughs> แต่เกมนี้รู้สึกว่าครั้งแรกๆจะได้มาอยู่เนาะโอ้นี่ไงเพื่อนๆพูดแล้วก็แตกอีกแล้วเนาะ แม่ SlotXO นี่เขามีเกมเยอะเลยนะเพื่อนๆเข้ามาแล้วเพื่อนๆก็อาจจะเลือกไม่ถูกหรือจะเล่นตามเราก็ได้เนาะ ว่าเกมไหนที่มันแตกดีเพื่อนๆก็มาเล่นเลย โอ้โหแต่วันนั้นเพื่อนๆก็พกดวงมาด้วยเนาะหรือจะมาเล่นเกมนี้ก็ได้ราศีต่างๆนี่โอ้โหได้ไหมได้มายี่สิบห้าบาทเนาะ แม่ไปต่อไปต่อ โอ้โหขึ้นอีกแล้วเพื่อนๆแหมมันได้เรื่อยๆเลยนะ แม่ ไปต่อไปต่อ แหม เพื่อนๆก็เข้ามาเล่นได้นะว่าเกมไหนหรือคอมเมนต์บอกเราก็ได้ว่าเพื่อนๆอยากให้เราเล่นเกมไหนให้ดูหรือบอกเราหน่อยว่าเกมไหนแตกดีต้องเล่นห้ามพลาดอะไรแบบนี้เราก็จะมาทำตามที่เพื่อนๆบอกเลยโอ้โหได้มาแล้วเพื่อนๆดูสิ ได้มาเท่าไหร่นะโอ้เจ็ดสิบแต่ถึงร้อยไหมหนึ่งร้อยบาทถ้วนเลยนะเมื่อกี้แม่แห อืมไปต่อไปต่อ เดี๋ยวเราจะไป เกมสุดท้ายเนาะเกมสุดท้ายที่เราสุ่มมาเล่นในวันนี้ใน ค่ายเกม SlotXO แล้วมาลุ้นกันว่าเกมต่อไปโอ้เพื่อนๆดูสิเราวินมาเท่าไหร่แล้ว เราวินมาที่หนึ่งร้อย สองร้อยบาทเพื่อนๆโอ้โหแต่ว่าเราจะไปเล่นเกมต่อไปเนาะมาลุ้นกันว่าจะเป็นเกมอะไรไปไปไปลุ้นกัน มาแล้วเนาะเกมที่เราเลือกมานั่นก็คือเกม Safari Life เนาะ แม่เราจะไปเที่ยวสวนสัตว์ซาฟารีกันนะเพื่อนๆมาดูซิมาส่องสัตว์กันว่าตัวไหนจะขึ้นตัวไหนจะนิ่งเนาะแหมนิ่งๆมาละตอนแรกโอ้โหยีราฟขึ้นมาได้ไหม ได้มายี่สิบนะเมื่อกี้โอ้โหไปต่อไปต่อ เรื่อยๆไปเลยเนาะ แหมเกมนี้เขาก็มีสัตว์ให้เราดูเยอะเลยนะเพื่อนๆ ลองมาดูลองมาดูแหม ยังนิ่งๆอยู่เหรอ โอ้โห โอ้โห ได้ไหม ได้มาสิบสามบาทเมื่อกี้เนาะ แหม ไปต่อ ได้ไหม ยังเนาะ ยังยังยัง เราจะไม่ท้อ เราจะ หมุนต่อไปเนาะ มันต้องขึ้นสักตาแหละ โอ้โห ได้ไหม ได้มานะ เมื่อกี้ได้มาอยู่ แหม เห็นนิ่งๆแต่ก็ได้เนาะ ได้มาตาละนิดละหน่อย เพื่อนๆก็อย่าลืมเนาะ มาเล่นกันดูว่าจะชอบแบบไหนเกมไหนที่เราเล่นให้ดูนั้นเป็นแค่ส่วนน้อยเนาะ เกมใน ค่าย SlotXO นี่เขามีเยอะมากเพื่อนๆเยอะจนเลือกไม่ถูกเลยแหละ โอ้โห ได้มาแล้วแปดสิบสี่บาท นี่เราก็สุ่มมาสามเกมเนาะ สามเกมหลักๆนี้ที่เราสุ่มมาเอง แหม่ ไปแล้วได้ โอ้โห ได้มาเนาะ สามสิบเอ็ดบาท แหม เกมนี้เราลงเบ็ดที่ยี่สิบเนาะ อืม เราก็จะลงประมาณนี้ทุกเกมเลยนะที่เราเล่นมา มันดูหน่อยว่าเกมไหนจะทำให้เราได้กำไรกลับมาบ้างเนาะ โอ้โห ได้ ได้สองบาทนะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดทุกอย่างในเพจของเราเนาะ เราจะมาอัปเดตเกมให้เพื่อนๆดูทุกๆวันเลยนะเพื่อนๆ เราจะมาเล่นให้เพื่อนๆดูฟรีๆไปเลย แหม ขึ้นไหม แหม พูดตั้งนานก็ขึ้นมาแค่สิบหกบาทเองนะเพื่อนๆ แหม ไปไปต่อไปต่อ ได้ไหม โอ้โห พี่ยีราฟมาทีไรได้มาเยอะจริงๆนะ เมื่อกี้หกสิบสี่บาทเนี่ย ไปต่อไปต่อ เป็นยังไงนะ เป็นยังไง นิ่งๆแล้วเนาะ นิ่งๆ แหม ได้ไหม ได้มาสี่บาท ไปเรื่อยๆเลยเนาะ โอ้โห แหม วันนี้เราก็เล่นมาให้เพื่อนๆดูเนาะ เพื่อนๆลองคอมเมนต์ดูก็ได้ว่าเป็นยังไงสนุกไหมเกมไหนชอบเกมไหนเนาะ วันนี้เราก็จะใกล้จะหมดเวลาลงแล้วเกมของเรา มันก็ยังนิ่งๆอยู่นะเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเนาะ กดไลค์กดแชร์อีกครั้งเนาะ แล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะ อย่าลืมอย่าลืม บ๊ายบายเพื่อนๆ แล้วเจอกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้นักปั่นออนไลน์นะคะเพื่อนๆ